สวัสดีครับพบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับกับผมครูเทวัญ ภูพานทองนะครับ จากการ อบรมนะครับออนไลน์เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีคุณครู หลายท่านนะครับมีความสนใจที่บอกว่าอยากจะทำสื่อการสอนออนไลน์ผ่าน Canva อ่าคือทำสื่อแล้วมีการอธิบายบันทึกภาพของผู้สอนไปด้วยนะครับทำยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับวันนี้แต่ว่าก่อนอื่นนะครับคุณครูก็ต้องไปทำการสมัคร Canva for Education ก่อนนะครับใครที่ยังไม่สมัครก็สามารถไปดูคลิปนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครได้นะครับสมัคร Canva เพื่อการศึกษาง่ายๆใน ห้า นาทีลองไปทำกันดูนะครับจากนั้นนะครับคุณครูพอได้รับ Canva มาแล้ว คุณครูก็เข้ามาที่หน้า Canva หน้าหลัก Canva ก็ประมาณนี้เนาะจากนั้นเราก็จะมาเริ่มด้วยการนะครับเลือกหัวข้องานนำเสนอ แล้วก็มาคลิกที่งานนำเสนอครับ ผมจะไม่อธิบายส่วนอื่นนะผมจะมาตรงนี้เลย จากนั้นนะครับส่วนนี้เราจะต้องเอาเนื้อหา ขึ้นมาใส่ แนะนำว่าคุณครูควรจะนะครับควรจะมี เนื้อหาอยู่แล้วอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะมีเนื้อหาวิชาที่ผมต้องการอยู่นะครับ เป็นไฟล์ PowerPoint อ่าอันนี้แบบง่ายเนาะแต่ถ้าใครสะดวกอยากจะไปทำภาพเคลื่อนไหวอะไรบน Canva เลยก็ได้นะครับพอดีผมอันนี้ประหยัดเวลาผมก็เอาที่มีอยู่แล้ว แต่เราไม่สามารถเอาไฟล์ PowerPoint ขึ้นไป บน Canva โดยตรงได้เลย วิธีการก็คือเราต้องทำภาพใน PowerPoint เนี่ยทำ สื่อแต่ละหน้าใน PowerPoint เนี่ยให้มันเป็นรูปภาพนะครับไปตรงไหนครับหลังจากเปิดเนื้อหาใน PowerPoint ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปที่เมนูไฟล์ครับ เลือกบันทึกเป็น เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บนะครับ ผมก็ใช้ชื่อเดิมนี่แหละแต่ผมเปลี่ยน นะครับตรงนามสกุลของมันให้เป็น พี เอ็น จี โอเคนะครับจากนั้นก็กดบันทึก อ่ามันถามว่ามีแล้วอ่าไม่เป็นไรครับกดทับไปเลยนะครับผมก็ใช่ทีนี้จะเห็นว่าไฟล์ในเนื้อหาของเราเมื่อกี้นะครับมันมีหลายหน้าเนาะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเอาสไลด์ทั้งหมดนะครับถ้าสไลด์นี้เท่านั้นมันก็จะบันทึกเฉพาะหน้าที่เราเปิดเมื่อสักครู่ซึ่งก็คือหน้าแรกนั่นเอง นะครับอ่ะผมคลิกสไลด์ทั้งหมดครับ รู้สึกว่าโฟลเดอร์เมื่อกี้ผมเซฟไปหลายรอบมันก็จะถามอ่ามันก็จะแจ้งอยู่เนาะโอเคตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเอาไปใส่ไว้ในไหนเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับผมอยู่ที่เดสก์ท็อป วิทยาการคำนวณ โอเคมสามเหตุผลวิบัตินะก็จะมีโฟลเดอร์เหตุผลวิบัติตรงนี้นะครับเป็นไฟล์รูปภาพและสไลด์หนึ่งถึงสิบสามโอเคครับจากนั้นผมก็มากลับมาที่ Canva จะเอาเนื้อหามาใส่ตรงนี้ครับก็จะไปที่อัปโหลดครับ อัปโหลดแล้วก็มาเลือกที่อัปโหลดสื่อครับ ไปที่อุปกรณ์นะครับหลายท่านที่สมัครใหม่อาจจะว่างๆเหมือนผมเนาะ <laughs> จากนั้นก็ลากคลุมครับทั้งหมดเลยหรือไม่ถนัดครับกด ภาพสไลด์ที่หนึ่งแล้วก็กดปุ่มชิปบนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วก็มากดสไลด์สิบสามโอเคนะครับจากนั้นก็กด Open ครับ อ่า Canva ก็จะเริ่มทยอยอัปโหลดคุณครูต้องจำหน้าให้ดีนะเวลาอัปโหลดมามันอาจจะมาไม่เรียงนะครับเนื่องจากไฟล์มีขนาดไม่เท่ากันไฟล์ไหนมีขนาดเล็กก่อนมันก็อาจจะโดนอ่าอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยก่อนก็ได้ ตอนนี้ยังอัปโหลดอยู่นะครับนี่บางไฟล์ยังอัปโหลดอยู่ต้องดูด้วยถ้าเป็นแถบอย่างนี้นะครับแสดงว่าไฟล์กำลังอัปโหลดอ่ะแต่เรามีไฟล์ที่อัปโหลดแล้วข้างล่าง ผมจะจะลองยกตัวอย่างมาสักห้าหน้าก็แล้วกันอ่ะตอนนี้มาดูฝั่งขวาครับตอนนี้เรามี เนื้อหาใน Canva อยู่แค่หนึ่งหน้านะครับมีหน้าหนึ่งหน้าแต่ยังไม่มีเนื้อหาอ่าโอเคผมก็อยู่ที่หน้าที่หนึ่งผมก็จะมาคลิกที่หน้าแรกเลยก็ภาพแรกมาใส่ครับใส่ไงคลิกปุ๊บอ่ามาแล้วครับ นะครับ เต็มหน้าเลยไหม นะครับ อ่าเอาเต็มหน้าเลยครับเอาเต็มหน้าไปเลย โอเคนะครับ จากนั้นก็ไปบวกหน้าที่สองครับ แล้วก็คลิกภาพที่สองครับ ภาพที่สองผมภาพนี้ครับ ผมก็ขยายให้เต็มหน้าเลยนะครับ อ่าเต็มหน้านำเสนอเลย ไปภาพไปหน้าที่สามครับ คลิกภาพที่สาม ผมก็ขยายเต็มหน้าครับ โอเค หน้าที่สี่เอาสักสี่เอาห้าหน้าก็แล้วกัน <laughs> เอาห้าหน้าก็แล้วกัน โอเค สี่หน้าแล้ว หน้าที่ห้านะครับ โอเค ตัวอย่างนะครับครูมีกี่หน้าก็ใส่ไปแต่ว่าไม่ควรเยอะนะผมแนะนำว่าไม่ควรเยอะเกินไปต้องดูเวลาพูดด้วยนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ นำเสนอนิดนึงอ่าตั้งชื่อมันนิดนึง อ่าชื่อก็เหตุผลวิบัติอ่ามสามอะไรอย่างเงี้ย โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะมาสู่ขั้นตอนที่เราจะเอาภาพบรรยายของเราใส่อ่าเราก็จะบันทึกนะครับก็จะบันทึกนั่นเองไปตรงไหนครับ ไปตรงนี้ครับ อ่าจุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่นำเสนอและบันทึกปุ่มเครื่องมือนี้ถ้าหากว่าท่านยังไม่เคยใช้มันอาจจะอยู่ด้านล่างนะครับอ่าก็ดูหาได้หาดูได้นะครับจากนั้นก็กดนำเสนอและบันทึกครับ เขาก็จะบอกว่าบันทึกตัวคุณเองขณะพูดคุยงานนำเสนอแชร์ลิงก์วิดีโอกับนักเรียนเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน โอเคจากนั้นก็ไปที่สตูดิโอบันทึกงานนำเสนอ อ่ามันก็มาหน้านี้มันก็อาจจะขออนุญาตในการใช้งานกล้องหรือว่าไมโครโฟนของคุณครูนะครับ ซึ่งเราก็ต้องกดอนุญาต ถึงจะใช้งานได้ ก็สามารถเช็คได้ครับว่าภาพเราใช้มาเนี่ยปกติก็คือในกล้องนี้แหละเห็นแล้ว ส่วนเสียงนะครับใช้ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมก็ดูแถบด้านล่าง ถ้ามันขยับก็แสดงว่าโอเค มันบันทึกเสียงเราด้วย อ่าจากนั้นเราก็พร้อมแล้วก็มาเริ่มการบันทึกได้เลยครับ กดปุ่มนี้นะครับ พอกดปุ่มนี้มันจะเริ่มนับถอยหลังครับสาม สอง หนึ่งให้คุณครูเตรียมพร้อม พอมาหน้านี้ปุ๊บคุณครูก็เริ่มบรรยายได้เลยครับว่าอ่า วันนี้นะสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องเหตุผลวิบัติ ซึ่งเป็นเนื้อหาหนึ่งในหน่วยการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างรู้เท่าทัน รายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ อาจารย์ก็เปิดหน้าต่อไปนะครับก็อาจจะอธิบายบรรยายไปตามเนื้อหารายวิชาของคุณครูเนาะนะครับในปัจจุบันการให้ผลไม่เหมาะสมพบเห็นได้มากขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับไปเนื้อหาหน้าต่อไปเหตุผลวิบัติจำแนกเป็นสองแบบอ่าคือเหตุผลวิบัติแบบเป็นทางการ เหตุผลวิบัติแบบไม่เป็นทางการอะไรอย่างนี้นะก็พูดไปเรื่อยครับคุณครูก็จนจบเนื้อหาของคุณครู อ่าสมมุติพอจบเนื้อหาแล้วคุณครูก็อาจจะสรุปให้เรียนฟังคร่าวๆอ่าแล้วก็จบว่าอ่า สำหรับเนื้อหานี้ก็คงมีมีเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับหลังจากนั้นคุณครูก็มาคลิกปุ่มสิ้นสุดการบันทึกครับ ทีนี้ก็รอสักครู่นะครับมันก็จะอัปโหลดบันทึกของเรา ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ อพอเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้หน้านี้ครับว่าลิงก์บันทึกของคุณพร้อมแล้ว อันนี้นะครับ คุณครูสามารถ copy ลิงก์นี้ไปให้นักเรียนได้เลยแล้วก็ สามารถดาวน์โหลดวิดีโอของคุณครูเพื่อนำไปใช้ได้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณครูดาวน์โหลดเนาะ ก็จะบันทึกวิดีโอนี้ลงไว้ในเครื่องนะครับแนะนำว่าบันทึกไว้เผื่อคุณครูจะนำไปใช้ไปอัปโหลดขึ้น YouTube หรือส่งให้นักเรียน ในภายหลังอะไรยังไงก็ค่อยว่ากัน สักครู่นะครับกำลังดาวน์โหลด ลิงก์นี้ก็ยังนำไปใช้นะครับแนะนำว่าพอเสร็จแล้วอาจจะ Copy ลิงก์นี้ไว้นะครับเผื่อคุณครูหาไม่เจอเนาะ <laughs> เอาผมจะลอง Copy มาไว้ก่อน นะครับ มันจะไปอยู่ตรงไหนนะนะครับคือ Canva เขาก็จะมีแหล่งเก็บข้อมูลคลาวด์ของเขาอยู่นะครับ ผมจะเอา ไว้ตรงนี้ก่อนคุณครูอาจจะสร้างไฟล์สักไฟล์หนึ่งนะครับ มาสำหรับ เอาไว้อ่าเก็บนะครับนี่จะยาวหน่อยถ้าเป็นลิงก์ของ Canva มันจะยาวฉะนั้นนะครับนี่การดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับอืมจะแก้ไขต่อไหมหรือไปที่หน้าแรกอ่ะผมสมมติผมจะกลับมาหน้าแก้ไขตรงนี้ก่อนโอเคแล้วก็จะไปตรงดาวน์โหลดการบันทึกครับมันจะไปอยู่ไหนเอ่ยอ่านี่ครับดาวน์โหลดบันทึกเหตุผลวิบัติม สาม ผมจะลองเปิดมาดูนะครับอ่าเป็นเปิดด้วยโปรแกรมเล่นวิดีโอครับจะอยู่บันทึกอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด
ให้คุณครูเตรียมพร้อม พอมาปุ๊บคุณครูก็เริ่มบรรยายได้เลยครับว่าอ่า
ของเราในเลขอยู่
วันนี้นะสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมา เรียนรู้กันในเรื่องเหตุผลวิบัติ ซึ่งเป็นเนื้อหาหนึ่งหน่วยการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างรู้เท่าทัน รายวิชาวิธีการคำนวณชั้นนะฮะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
จำแนกเป็นสองแบบอ่าคือเหตุผลวิบัติ
เนื้อหาวิชาก็ขึ้นกับเรานะครับรูปนะครับก็ประมาณนี้อาจจะปรับหน้าถ้าอยากให้รูปเราใหญ่ก็คือเนื้อหาหน้าเนื้อหาก็จะต้องให้มันเล็กลงโอเคครับก็หวังว่าคุณครูจะ สามารถ พอจะทำสื่อการสอนออนไลน์นะครับการบันทึกคลิปการสอนสั้นๆประมาณนี้ง่ายๆด้วย Canva นะครับ มีอะไรก็สามารถ request มาได้เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ